ช่องเล็กท่าทองหลาง รายการยิ่งส่องยิ่งเพลินพระเครื่องเมืองไทย เป็นการนำเสนอการพิจารณาดูพระเครื่องเบื้องต้น จากประสบการณ์ส่วนตัวที่อยู่ในสนามพระเครื่อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพวกผมเล็กท่าทองหลางรายการยิ่งส่องยิ่งเพลินพระเครื่องเมืองไทย วันนี้ผมได้รวบรวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมกันนะครับ จากหนังสือสุดยอดเครื่องรางของขลังเมืองปากน้ำโพ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับรางวัลชนะเลิศแต่ละรายการ ในงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์และเครื่องรางของขลัง จัดโดยสมาคมพระเครื่องเมืองนครสวรรค์ ในวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับ ณ สนามกีฬา สี่พัน ที่นั่ง จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งผมได้แบ่งออกเป็น สาม อี พี อี พี ที่หนึ่ง ก็จะเกี่ยวกับสิงห์งาแกะของหลวงพ่อเดิม ในรูปแบบและศิลปะต่างๆนะครับ ส่วน อี พี ที่สอง ก็จะเกี่ยวกับมีดหมอหรือมีดเทพศาสตราของหลวงพ่อเดิม รวมถึงมีดปากกาด้วยนะครับ ส่วน อี พี ที่สาม ก็จะเกี่ยวกับ งาแกะนางกวัก งาแกะพระประจำวันของหลวงพ่อเดิม ตลอดจนตะกรุด เสื้อยัน ผ้าฝ่ารอยเท้า รูปถ่ายและอื่นๆอีกนะครับ อย่างไรแล้วลองติดตามชมกันดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ
พระงาแกะพิมพ์ต่างๆ ท่านได้สร้างมีดหมอซึ่งทำจากงาช้าง เมื่อมีเศษงาเหลือ หลวงพ่อเดิมท่านว่าเป็นของหายากไม่ควรทิ้งขว้างน่าเสียดาย อีกอย่างงานั้นเป็นของดีของวิเศษในตัว จึงเอาเศษงาจากที่เหลือทำมีด มาแกะเป็นรูปแบบต่างๆ รูปสิงห์ เสือ นางกวักเป็นต้น พระงาแกะและเครื่องรางงาแกะของท่านจึงพบกันอย่างแพร่หลายไม่แพ้วัตถุมงคลอื่นๆ พอจะแบ่งได้สองประเภทดังนี้ หนึ่ง ฝีมือช่างชาวบ้านทำส่งวัด สอง ฝีมือช่าง ตลาดพยุหคีรี วัดสั่งทำมา หนึ่งจุดหนึ่ง ฝีมือช่างชาวบ้านจะพบเห็นได้มากกว่า เพราะหลวงพ่อ อยากที่จะช่วยเหลือให้ชาวบ้าน ที่มีฝีมือแกะสลักมีรายได้ โดยทางวัดได้ จ้างให้แกะพระประจำวัน นางกวัก พระปิดตา แหวนนางกวัก สิงห์ เครื่องรางอื่นๆ การแกะนั้นใช้เครื่องมือพื้นบ้าน ทำกันขึ้นเอง แล้วแต่ว่าใครจะมีฝีมือดีกว่ากัน ทำกันอย่างเต็มที่ แต่ก็แกะกันได้ไม่มากนัก ด้วยเป็นงานที่ต้องใช้ความประณีตละเอียด เพราะเป็นของชิ้นเล็ก ฝีมือชาวบ้านนั้นจะดูเรียบง่าย เป็นจินตนาการแบบลูกทุ่งบ้านนอก ไม่มีลวดลายมาก ไม่ยึดหลัก ทางศิลปะมากนัก คือแกะตามสะดวกไม่มีการแบ่งสัดส่วนตามหลักวิชาการ หนึ่งจุดสอง ฝีมือช่างพยุหคีรี ส่วนมากจะเป็นพิมพ์ได้สัดส่วนวิจิตรงดงาม ลวดลายพลิ้วไหวดูมีชีวิตชีวา เป็นจินตนาการของช่างมืออาชีพ จะผิดกัน จากช่างชาวบ้านแบบเห็นได้ชัด แต่ที่เหมือนกันคือได้รับการปลุกเสกจากหลวงพ่อเดิมทั้งหมด งาที่เป็นมาตรฐานของหลวงพ่อเดิมนั้น พอจะแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง พระประจำวันเกิด อีกด้านหนึ่งเป็นนางกวัก สอง พระประจำวันเกิด ด้านบนสัตว์ประจำวันเกิด ด้านล่างอีกด้านหนึ่งเป็นนางกวักหรือพระปิดตา ท้องถิ่นเรียกงาปีนักษัตริย์ สาม สิงห์สองขวัญ สามขวัญ แบบทรงเครื่อง ยกเท้าตะปบเหยื่อ ในกรอบสี่เหลี่ยมรูปหัวใจ สี่ นางกวัก ด้านหลังพระพุทธหรือพระปิดตา ห้า พระปิดตาแบบต่างๆ และปิดตามหาอุด หก แหวนหัวสิงห์ หรือหัวนางกวัก เจ็ด เสือมีทั้งงาแกะและเขี้ยวแกะ แปด พระพุทธรูปแบบต่างๆ พระศรีวลี พระสังฆจายนะ การสังเกตและการเช่าหาพระงาแกะหลวงพ่อเดิมนั้น ต้องจดจำฝีมือการแกะเชิงช่างและศิลปะให้ได้ เนื่องด้วยว่าถ้าเป็นพระงาแล้ว คนให้เช่าชอบยัดว่าเป็นของหลวงพ่อเดิม เพราะว่าได้ราคาดี เพราะฉะนั้นเช่าหาต้องระวัง ให้เล่นศิลป์แบบมาตรฐาน แบบพิเศษฝีมือช่างพยุหคีรีนั้นเช่นคชสิงห์ เสือ พระพุทธ พระปิดตา ที่มีลวดลายกนกแปลกๆก็มี สำหรับการจารอักขระนั้นมีไม่มาก ส่วนมากจะไม่จาร ของปลอมนิยมจารพระเจ้าอมโลก เพื่อเน้นให้เห็นว่าเป็นของหลวงพ่อเดิม พระงาแกะและเครื่องรางนั้นมีจำนวนมาก หลวงพ่อปลุกเสกแล้วแจกเลยไม่ลงจาน ที่จานส่วนมากนำมาให้จานเป็นการเฉพาะที่หลัง สี่ สิงห์ คชสิงห์ เสืองาแกะ สิงห์หลวงพ่อเดิมขอให้แท้ก็นิยมกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นสิงห์ที่แกะจากช่างมืออาชีพที่มีความสวยงาม หรือช่างชาวบ้านที่มีความสวยงามอาจด้อยกว่า ที่สำคัญมีประสบการณ์และพุทธคุณสูง ว่ากันว่าหลวงพ่อเดิมท่านมักแจกสิงห์ คชสิงห์ เสืองาแกะให้กับผู้หญิงเด็ก หรือไม่ก็ศิลปิน ยิเก ลำตัด ในว่าเพื่อเสริมพลัง อำนาจบารมี เมตตามหานิยม สิ่งที่เป็นสินนิยมของท่าน และนิยมเช่าหากันมานาน และวงการพระเครื่อง และเครื่องรางของขลังชอบกันคือ ฝีมือช่างถิ่นแถวอำเภอพยุหคีรี ซึ่งเป็นมืออาชีพ แกะและออกแบบได้สวยงาม ทางวัดจะสั่งทำเป็นคราวๆไป เมื่อได้มาพอสมควรแล้วก็นำมาให้หลวงพ่อปลุกเสก บางคนอาจว่าจ้างช่างแกะด้วยตนเอง เป็นกรณีพิเศษก็มี แล้วนำให้หลวงพ่อลงให้ จะเห็นสิงห์งาบางตัวอาจมีขนาดใหญ่กว่าปกติ หรือทรงเครื่องอลังการ แล้วแต่เจ้าของจะต้องการแบบไหน ซึ่งพอจะแบ่งให้เข้าใจดังนี้ หนึ่ง สิงห์แบบมีกรอบ แบ่งย่อยได้อีกคือ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม อยู่ในกรอบรูปหัวใจ อยู่ในกรอบรูปข้าวหลามตัด สอง แบบสิงห์สามขวัญ ปากเจาะ ปากสาลิกา สาม สิงห์สองขวัญ ปากเจาะ ปากสาลิกา วิธีพิจารณาสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนั้น นอกจากจะดูความแห้งเก่าของเนื้องา ซึ่งงาแต่ละชนิดสีไม่เหมือนกัน บางตัวไม่ได้ใช้สัมผัสเลย หรือสัมผัสน้อยมาก ก็จะมีสีขาว แต่มีความแห้งสนิท บางตัวใช้คล้องมามาก ก็จะเหลืองฉ่ำ แตกลายงาเป็นริ้วหดยุบตัว ดูซึ้งตาไปอีกแบบ ต้องจำศีลคือลายมือช่างนั่นเอง ช่างแต่ละคนมีลักษณะประจำตัว แม้ว่าจะเป็นงานแฮนด์เมด แกะทีละตัว แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองชัดเจน สุดท้ายคือวิธีการแกะ ต้องรู้ว่าเขาแกะกันอย่างไร ให้สังเกตดูร่องรอยของใบมีด การเซาะ การแทงในส่วนลึกต่างๆ การขูด ซึ่งร่องรอยเหล่านี้ปรากฏอยู่ในสิงห์งาแกะของแท้ทั้งสิ้น ของแกะเลียนแบบหรือของปลอมนั้น ใช้เครื่องแกะเป็น ส่วนใหญ่ จะเป็นร่องรอยแกะแตกต่างไปจากของแท้ ดูสิน แข็งทื่อ ไม่ได้อารมณ์ เพราะคนแกะต้องพยายามแกะให้เหมือนต้นฉบับ เนื้อหาของงายังดูไม่เก่า หรือพยายามทำให้เก่าด้วยวิธีการเร่งอบ หรือย้อมสีไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นที่สำคัญต้อง เคยเห็นของแท้มามากๆ แล้วดูให้ติดตา พุทธคุณนั้นดีทางมหาอำนาจ และเมตตามหานิยม รวมทั้งกันยาเบื่อยาสั่งคุณไสยของต่ำได้อีกด้วย คาถาสวดระลึกถึงหลวงพ่อเดิมเพื่อให้ท่านมาประสิทธิเม ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า อิติอรหังสุขโต พุทธสโล หลวงพ่อเดิม นามะเต อาจาริโยเม อายัสสมา อาจาริโยเม พันเตโหหิ